สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิพย์พิมลนวลวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม เลขที่ ยี่สิบสอง วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐานค่ะ เอ็กซ์สิบยกกำลังลบสิบแปด เพตะสิบยกกำลังลบสิบห้า เทระสิบยกกำลังลบสิบสอง จิกะสิบยกกำลังลบสิบยกกำลังเก้า เมกะสิบยกกำลังหก กิโลสิบยกกำลังสาม เฮกโตสิบยกกำลังสอง เดคาสิบยกกำลังหนึ่ง เดซิสิบยกกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบยกกำลังลบสอง มิลลิสิบยกกำลังลบสาม ไมโครสิบยกกำลัง ลบหก นาโนสิบยกกำลังลบเก้า พิโกสิบยกกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบยกกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบยกกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐาน ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณสารมีสองปริมาณ หนึ่ง หน่วยใช้วัดมุมภายในวงกลม เรเดียน สอง หน่วยใช้วัดมุมภายในทรงกลมสเตอเรเดียน ขอบคุณค่ะ